โอเคครับผมกลับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ run ไปกับการ์ดเกม Summoner Master รุ่น New Era เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ถึง list deck ที่มีการเรียกร้องเข้ามาเยอะเลยนะครับผมกับ artwork เท่ๆนั่นก็คือ Pujis Isu นะฮะ The Thunder Fist นั่นเองนะฮะก็เป็นซิล MP ค่าไล่3เท่านั้นนะครับผมแล้วก็เป็นซิลค่าชาย2เท่านั้นเองด้วยนะครับผมมองเผินๆเป็นตัวตีแน่นอนนะครับผมถามว่าตีไหมตีแหละนะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดู list กันดีกว่านะครับผมอ่ะไปฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าแอบชั่งใจหลาย ๆ จุดนะครับผมเกี่ยวกับ deck ที่เป็น #ฟูดินันอิสุหรือปูจิลิสนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใบแรกเนี่ยก็คือเป็นใบใหม่นะครับผมในชุด Stardust นะฮะเป็น rate rare นะครับผม number 002 กันเลยทีเดียวนะฮะก็ น่าจะเป็นอะไรที่ ออกง่ายออกยากกันก็ตามสภาพเนาะโอเคครับผมเรามาดูรายละเอียดกันครับผมก็เป็นซิลค่าดาบ8นะครับผมโล่8นะฮะมีท่ารวมร่างท่าเดียวเลยนะครับผมรวม #ปูจิลิสเมื่อไหร่ก็ดาบเป็น10นะครับผมแล้วก็โล่เป็น10นะฮะ พลังแอบพื้นๆเนาะพลังแอบ10เฉยๆนะครับผมแต่ ability ครับบอกว่าซิลนี้เข้ามาในสนามนะครับผมอาคามุอิสุของเรานะครับผม1ใบดาบบวก2และบล็อกการสวนกลับ2 turn นะครับผมจากจุดนี้คือ ability อันแรกเนี่ยผมให้ 5 ดาวไปเลยนะครับผมเกี่ยวกับการปั๊มพลังให้กับอาคามุอิสุนะฮะ สำหรับอันต่อมานะครับผม ability บอกว่ามี #แฮร์ริสันนะครับผมในสนามเราซิลนี้โจมตีซิลนี้ดาบบวก2ไปเลยเวลาถึง2 turn นะครับผมจากจุดนี้แอบล็อกสเปคนิดนึงก็คือจะต้องมีเฮริสันในสนามนะครับผมแล้วก็ต้องโจมตีด้วยนะครับผมจากจุดนี้ผมมองว่า ability นี้พื้นๆเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถ้ามันได้ตีมันก็เป็นซิลค่าดาบ 12 นั่นเองนะครับผมนะแบบว่ายังไม่ได้บวกพลังจาก Mystic นะแต่ตัวที่จะเก่งนะครับผมเก่งขึ้นมาแบบเห็นทันตาเลยนั่นก็คืออากามุอิสุนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือใบนี้นั่นเองนะฮะ เป็นซิลค่าร่าย2นะครับผมค่าชาย2ดาบ7โล่8นะครับผมมีท่ารวมร่างด้วยกัน2ท่าครับผมถ้ารวมร่างขั้นสุดยอดเลยเนี่ยรวมร่างขั้นที่2 #ปูจิริตบวกธาตุดินดาบจะอยู่ที่11โล่11ครับผมก็ต้องบอกเลยครับว่าเกี่ยวกับ artwork สำหรับตัวนี้ตั้งแต่ออกมาตัวแรกผมชอบ artwork อันนี้มากแต่ในเรื่องของการ buff พลังนะครับผมมันค่อนข้างจะแบบว่ายังไม่มีใคร buff ให้นะครับผมจนกระทั่งถึงชุด Stardust มีตัว buff ให้แล้วนะครับผม ability ครับบอกว่ามี #กันเล็ตในสนามเรานะครับผมซิลนี้โจมตีซิลนี้จะดาบบวก1เป็นระยะเวลา2 turn จากจุดนี้ ability อันแรกครับผมก็ทำให้กลายเป็นซิลที่มีค่าดาบ12นั่นเองนะครับผมส่วน ability ถัดมาครับบอกว่ามี #name ปูจิลิสนะครับผมต้องบอกว่า hashtag เฉยๆนะครับผม #ปูจิลิสอื่นในสนามซิลนี้จะดาบบวก1นั่นหมายถึงถ้าเขาได้ตีโดยในสนามเรามี #กันเล็ตในสนามเนาะ เราจะได้เป็นพลังค่า 13 นั่นเองนะครับผมถ้าติดกันเล็ตให้ตัวอาคามุอิสุเนี่ยจะบวกขึ้น 3 หน่วยกันเลยนะครับเพราะว่ามันมีกันเล็ตอันนึงเนาะเป็นแบบหมัดแสงแล้วบวกพลัง 3 หน่วยกันไปเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับแอบใส่นะครับผมก็คือเฮริสันเข้ามาแน่นอนจากจุดนี้เนี่ยก็เอามาเพื่อตัวใหม่นะฮะเอามาเพื่อปูจิตเลยนะฮะ เพราะว่าแอบใส่มา2ใบอะไม่ได้คิดว่าจะเล่นเฮริสันเป็นหลักนะครับผมเนื่องจากว่าเฮริสันเนี่ย มันเป็นซิลที่มีท่ารวมร่างแล้วรวมดิน1ใบนะเราจะได้ค่าดาบ 11 แต่โล่ 12 นะครับผมคือมันสูงสุดอยู่เพียงเท่านี้นะครับผม ability บอกว่าซิลนี้บล็อก poison curse ได้ก็ถ้าเจอ deck poison curse นะครับผมเฮสันก็จะเป็นตัวค้ำได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม ability ถัดมาครับบอกว่าซิลนี้โจมตีซิลที่ติด Stone Curse นะครับผมซิลนี้ดาบบวก2แล้วก็เป็นระยะเวลาถึง2 turn กันเลยทีเดียว เอาตรงๆครับจากจุดนี้ผมแอบชั่งใจในเรื่องของการจัดว่าจะเล่นสายไหนดีนะครับผมถ้าเป็นสายเฮริสันเนี่ยเราจะเลือกใส่คนนี้เข้ามาเพิ่มถูกไหมครับก็คือจะเป็นฟูดินันเซนทอสเกลนะครับผมเข้ามาเพิ่มเพราะว่าคนนี้เนี่ย buff นะครับผมแฮชแท็กเฮริสันฝ่ายเราในดาบบวก1โล่บวก1ไปในตัวเลยนะครับผมแต่ ability ของฟูดินันเซนทอสเกลเนี่ยมันเล่นกับอาร์เชอร์นะครับผมแฮชแท็กอาร์เชอร์อื่นในสนามเราซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปูชิลิสเลยครับตอนนี้ผมก็เลยต้องชั่งใจว่าเราจะ buff พลังไปทางไหนดีนะครับผมโดยสุดท้ายผมตัดสินใจนะครับผมถอดฟูดินันสเกลออกจาก deck ทั้งหมดเลยนะครับผมคือไม่ตั้งใจว่าจะ buff ให้เฮริสันไปสู้นะครับผมเพราะว่าการที่เฮริสันจะไปสู้เราจะต้องสร้างซิล Stone Curse แน่นอนจะไม่พ้นน้องไก่แน่นอนครับแล้วคราวนี้คอนเซปต์ของปูจิลิสเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะไม่ค่อยติดไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเฮริสันของผมในชุดนี้จะเป็นแค่ตัวตั้งโต๊ะนะครับผมเป็นพระแท่นบูชาไปนะครับผมตามนั้นเลยฮะ หลังจากที่ ถอดฟูดินันเซนทอสเกลไปแล้วนะครับผมตัวที่ผมเลือกใส่เข้ามาแทนฟูดินันเซนทอสเกลนั่นก็คือคุณปู่วูจินนะครับผมเนื่องจากว่าคุณปู่วูจินเนี่ยยืนอยู่ที่ defense line นะครับผมแฮชแท็กฟูดินันอื่นฝ่ายเราเนี่ยดาบบวก1กันทุกคนเลยใครเป็นแฮชแท็กฟูดินันได้บวกทุกคนนะครับผมจากจุดนี้มันก็เลยดีกว่าฟูดินันเซนทอสเกลนั่นเองนะครับผมถึงแม้จะ MP ค่าไล่4นะครับผมแต่แลกกับการแจกค่าพลังดาบให้กับแฮชแท็กฟูดินันทุกใบเลยนะครับผมใบอื่นนะวูจินตัวเองไม่ได้บวกนะครับผมถ้าจะบวกให้กันเองต้องมี2ใบเนาะตามนั้นครับผมและแน่นอนครับเมื่อเรามีเฮริสันใน deck นะครับผมก็คงไม่พ้นน้องไก่แต่ว่าจากจุดนี้น้องไก่แอบน้อยลงนะครับผมเนื่องจากว่าในเรื่องของการทำคอนเซ็ปต์เพื่อให้เฮริสันวิ่งไปตีเนี่ยผมมองว่าเฮริสันจะไม่ไปตีนะครับผมก็จะแอบเป็นตัวตั้งโต๊ะเฉยๆนะครับผมแต่ถ้าถามว่าตีได้ไหมจังหวะหน้าตีก็ตีครับผมนะแต่หลักๆของพี่ไก่ของเราก็แน่นอนครับ1 skill รวมร่างครับผมซิล1ใบติด Stone Curse 2 turn มันขัดซิลฝั่งตรงข้ามได้ดีมากนะครับผมบอกได้เลยฮะ หลังจากนั้นครับผมก็จะใส่เป็นซิลรองรวมร่างนะครับผมก็จะเป็นเจ้า fighter นะครับผมยกพวกตีกันตุบตับตุบตับนะครับผมก็จะเป็นซิล ค่าไล่1นะครับผมจากจุดนี้เนี่ย ก็รวมร่างได้แหละแต่พลังก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับผมถ้าจะสูงจริงๆก็คือซิลนี้ติดแฮชแท็กกันเล็ตนะครับผมซิลนี้จะดาบบวก3โลบวก3นะฮะคือหมัดท่าแสงไอหมัดแสงนะผมขอเรียกหมัดแสงนะดาบมันจะบวก3อีกทีนะครับผมก็คือเป็น6กันเลยทีเดียวถ้าคนนี้รวมร่างเนี่ยมันจะได้ดาบพลัง12กันไปเลยนะครับผมก็ดูดีครับผมก็โอเคแอบตีได้แหละเห็นไหมจริงๆค่าพลังแทบเทียบจะเท่ากับใบใหม่เลยนะครับผมเนาะก็ตามสภาพครับหลังจากนั้นครับผมมันเป็นอะไรที่ผมแอบชั่งใจอีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือซิลที่เป็นแฮชแท็กนะครับผมของปูจิลิสเนี่ยมันมีโผล่มาอีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวที่เล่นกับ deck อื่นๆนะครับผมนั่นก็คือเจ้าทาโคด้านะครับผมทาโคด้าเนี่ยเป็นแฮชแท็กไทเกอร์นะครับผมเป็นทาโคด้าเป็น monster แล้วก็เป็นปูจิลิสนะครับผมจากจุดนี้คือแบบว่า แต่ถ้ารวมร่างเนี่ยเล่นไทเกอร์หมดเลยนะครับผมแล้วก็มี skill เล่นไทเกอร์หมดเลยนะครับผมคือแบบว่า มันก็เลยทำให้เราใส่เข้ามาเนี่ยตั้งใจว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์เพิ่มแล้วกันนะครับผมโดยปกติถ้าเรามองคอนเซ็ปต์พื้นๆใช่ไหมปูจิลิส buff พลังวิ่งตีกันสวนนะครับผมประมาณนั้นเลยจากจุดนี้เราเลยใส่ทาโคด้ามาเพื่อมาเล่นไทเกอร์แฝงเข้าไปใน deck ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมแอบใส่เข้ามานั่นก็คือเลสเซเบอร์เทเกอร์นะครับผมนั่นก็คือเอามาจุดนี้เนี่ย ให้เขาใช้ skill นะครับผมบอกว่าจ่าย3 MP เนาะ มี #Tiger ใบอื่นฝ่ายเราในสนามนะครับผมทำลายนะครับผมซิลลองรวมร่าง1ใบนะครับผมจากจุดนี้เนี่ยเขา มันจะยังไงอะตัวมันจะเล็กใช่ไหมคราวนี้ในเรื่องของการใช้ skill อะไรประมาณเนี้ยครับ buff พลังให้กับ Red Saber Tiger นะครับผมบวก2นะฮะผมแล้วก็ใช้ skill โดยไม่ต้องตรงตามเงื่อนไขการรวมร่างเนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็เป็นอะไรที่ผมมองว่าดูดีมากนะฮะทำให้เราสามารถใช้ skill ทำลายซิลลองรวมร่างฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะครับอ่ะก็ตามสภาพฮะ ก็จากจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นกึ่งกึ่งผสมนะครับผม Pujilist แล้วก็มี concept ของ Tiger เข้าไปนะครับผมในจุดนี้นะแต่ว่าในเรื่องของการ buff ซิลธาตุไฟนะครับผมหรือ Red Saber Tiger เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้ buff อะไรลงไปนะครับผมตามสภาพนะในเรื่องของการจัดมิดนะครับผมก็จะเน้นหนักไปในการติด buff พลังให้กับธาตุดินนะครับผมนั่นก็คือแหวนดินนะฮะที่ต้องใส่แน่นอนเพราะว่าหลังจากจุดนี้เนี่ยเฮริสันเราไม่ได้บุกนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นซิลค่าใช้3ติดแหวนเนี่ยจะบุกแค่1เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการบุกก็จะเป็นปูจิตหรืออาคามุอิสุนะครับผมตัวใหม่นั่นแหละนะฮะตามสภาพครับแล้วก็ตัวที่ทำให้ติด Stone Curse ได้นะครับผมนั่นก็คือบัคสเนลนี่แหละนะครับผมคือจากจุดนี้ก็มีดิน2ใบนะครับผมซิล1ใบติด Stone Curse ได้นะครับผมเป็นเวลา2 turn กันเลยทีเดียวดูดีนะจังหวะนี้ครับถ้าเกิดว่าบักไก่เราไม่ขึ้นนะครับผมแล้วทำให้เขาติด Stone Curse เฮริสันรวมร่างวิ่งไปตีก็ยังบวกพลังได้ก็ยังดูดีนะครับผมและก็จะเป็นใบหยุดตีอีกใบหนึ่งที่ผมมองว่าดูดีมากเนื่องจากว่ามันยิงเป็น curse นะครับผมนะนั่นก็คือฮูดินี่นั่นเองนะครับผม ability บอกว่าซิลที่กำลังโจมตีนะครับผมติด Stone Curse 2 turn นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยใครกำลังประกาศโจมตีก็เอาเลยนะครับผมปาฮูดินี่ไปติดเป็น Stone Curse นะครับผมแล้วก็เฮริสันก็วิ่งไปตีซ้ำใน turn ถัดไปก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะเล่นประมาณนี้มากกว่านะในเรื่องของการขัดเกมนะฮะในเรื่องของ Mystic ก็อย่างที่รู้ๆกันครับ deck นี้เป็น deck วิ่งตีใครจะโมตัวเล่นในเรื่องของการรักษา curse ก็ย่อมทำได้ครับผม Golden Horn Unicorn เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมหรือจะใส่ในเรื่องของโหมดของ Mystic ก็ได้นะครับผม ก็ โดยรวมๆผมจัดออกมาคิดว่าน่าจะประมาณนี้แต่มันมีความรู้สึกแบบว่า มันแอบเสียดายในเวอร์ชั่นของเฮริสันที่จะเป็นแกนนำหลักนะครับผมแต่ว่าพอจัด list นี้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าอากามุอิสุเนี่ยครับกลายเป็นตัววิ่งนะครับผมแล้วก็เป็นแกนนำหลักของ deck นะครับผมติดกันเหล็กทุกชนิดที่มีนะครับผมงานเราขอให้มีในสนามนะครับผม เจ้าอากามุอิสุก็จะตัวใหญ่มากนะครับผมแถมมีตัวใหม่ลงมากันสวนให้ด้วยนะฮะก็เป็นอะไรที่โอเคในระดับหนึ่งเลยนะฮะแต่หลังจากนี้จะลองไปเล่นดูก่อนนะครับผมว่ามันจะไหลลื่นหรือเปล่าเนาะเราต้องลองดูครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจใครยังไงต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ